อะไรนักหนาวะเนี่ย สวัสดีนะครับคุณผู้ชม FC ด้วยรถจอดอยู่นี่นะจอดอยู่ที่ J Park นะครับ รถเดี้ยงวันนี้รถเดี้ยงเพราะว่าไปพาลูกๆหลานๆไปสวนสัตว์มาแล้วก็รถสตาร์ทไม่ติดก็คือเกิดจากอาการไดสตาร์ทนะครับแต่ว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นยังไงเพราะเราไม่ใช่ช่างเนาะ ก็เลยเรียกช่างมา ปรากฏว่าพอเรียกช่างมาแล้วช่างเขาบอกว่าเป็นที่ไดสตาร์ทให้แบบเดี๋ยวยกไปที่อู่แถวนี้เราไม่ใช่คนแถวนี้ไงพอดีเจอน้องๆน้องเกียรติกับน้องนิดนะครับ นี่อันนี้น้องเกียรตินะครับน้องนิด เมื่อกี้ตัดไปน้องนิดนะครับน้องนิดน้องนิด กับน้องอะไรนะครับ
บอสครับ
น้องพอส น้องอะไรคะ
พี่พี
<laughs>
ทำไมพี่ตะ
ทำไม
กี้น้องพีชอยู่เลยทำไม
เมื่อกี้น้องทำไมตอนนี้พี่แล้วอ่ะ
เป็นพี่แล้ว
นะครับ
ไม่ยอมเป็นน้องแล้ว
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูใน TikTok นะลูกไปดูใน TikTok พ่อคุณแม่มาช่วยนี่ตอนนี้ช่างกำลังเตรียมตัวลากนะครับ โชคดีมากคุณผู้ชม ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่ เหนื่อยวันนี้เหนื่อยทั้งวันเพลียทั้งวันเลยนะยังไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยกลับมารถสตาร์ทไม่ติดตั้งแต่เช้า แล้วก็มาน็อกที่เจปาร์คอีกรอบหนึ่งนะคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวรถลากไปที่อู่ก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูว่าอู่อยู่ตรงไหน นะครับแล้วก็เดี๋ยวน้องเกียรติกับน้องนิดจะขับไปส่งที่บ้านนะครับขอบคุณน้องเกียรติกับน้องนิดอีกครั้งด้วย ตอนนี้ไปแล้วนะเดี๋ยวเราตามไปที่อู่นะครับ ขอบคุณน้องเกียรติด้วย <laughs> นี่คนมาช่วย เหมือนรถตัวเองเลย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอรบกวนหน่อยนะครับเด็กๆ <laughs> ตอนนี้เราก็มาจอดที่อู่แล้วนะครับรถลากก็ลากมาที่นี่แล้วนะ นี่นะครับ ขออนุญาตนะครับ น้ำหอมกับ น้ำพริก อะไรนะน้ำพริกหมูกระจก
หมูกระจก
น้ำพริกหมูกระจก
ขอบคุณมาก
ขออนุญาตเป็นของขอบคุณแล้วกันนะครับน้องนิดแล้วก็ น้องเกียรตินะครับนี่นะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากๆเลยถ้าไม่ได้นี่คือแย่เลยนะคุณผู้ชมขอบคุณนะครับขอบคุณอีกทีนึง
ครับพี่ยินดีครับ ครับพี่ คนบ้านเดียวกัน
แล้วก็มีโอกาสเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคุยกันอีกทีน่าจะได้เจอกันอีกแหละไม่น่าจะได้เจอกันแค่นี้หรอกดูท่าทางแล้วอ่ะ
ดูแล้วเจอกันอีกพี่
ใช่ใช่ใช่ขอบคุณมากถ้ามีโอกาส
ครับพี่
อาจจะได้ขออนุญาตเลี้ยงข้าวถ้ามีโอกาส
เดี๋ยวผมจะมาที่นี่อีกเพราะว่าเพื่อนผมมันคลอดลูกยังไม่ได้มาเยี่ยมเลย
อ๋อหมายถึงที่บอกอยู่ซอยนั้นน่ะเหรออ๋อโอเคโอเค
เออ ใช่ใช่เพิ่งมาได้เดือนสองเดือน
อ๋อโอเคได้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 โอเค
ใช่ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณเด็กๆนะครับไม่ไหวแล้วง่วงแล้ว
คุณครับ
บ๊ายบาย ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ครับผม ครับสวัสดีครับ
จะมาปิดท้ายขอบคุณน้องเกียรติกับน้องนิดอีกครั้งนะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็มาส่งถึงหน้าบ้านเลยนะ แล้วก็กลับไปแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขออนุญาตยกมือไหว้น้องแล้วกันนะครับ ขอบคุณมาก คือเหมือนละครนะ เหมือนหนังอะ ไม่น่าเชื่อว่าเราจะเจอ อะไรแบบนี้ เคยเห็นแต่ในหนัง จอดรถอยู่ข้างๆ แล้วเขาก็เห็นเราคุยกับช่างว่ารถเราเสียอะไรเงี้ย เราเปิดฝากระโปรงไว้ เขาก็เข้ามาคุยนู่นนี่นั่น ก็แบบเดี๋ยวผมขออนุญาตคุยกับช่างนู่นนี่นั่น ก็คุยเข้าไปคุย ผมก็ บอกน้องไปว่า พี่ไม่มีความรู้เรื่องเครื่องเลย เอาตรงพี่ก็คงไม่คุยกับช่างแบบนี้หรอกเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าจะคุยอะไร เพราะว่าเรารู้แค่ว่าไดสตาร์ทมันเสีย ใช่ไหม เขาก็บอกว่าผมมาเจอมาเยอะพี่ผมก็ไม่อยากแบบ ผม เหมือนกับว่าไม่อยากให้เราถูกช่างโกงหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะเราไม่ได้ว่าช่างเขาโกงนะแต่ว่าคือแบบเหมือนน้องก็แบบกันเอาไว้เพราะว่าผมว่าจริงๆมันอาจจะเป็นแค่นั้นแค่นี้อะไรเนี้ยเขาก็สันนิษฐานของเขาไปเพราะเขามีความรู้เรื่องเครื่องพอสมควรใช่ไหมครับ แล้วเขาก็บอกว่าถ้าเป็นที่ไดสตาร์ทจริงๆอ่ะ ก็โอเคแต่ว่าไดสตาร์ทมันไม่ต้องเปลี่ยนนะพี่มันแค่ซ่อมแก้ไขได้ขัดอะไรได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็โอเคเราก็บอกว่าช่างเขาก็บอกตามนั้นแหละอ่ะ งั้นก็โอเค งั้นจุดหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ เขาก็อาสาจะพาไปดูอู่เพราะเราเป็นห่วงว่า ช่างอู่อ่ะเขามาลากรถเราไปอ่ะ อู่เขามีจริงหรือเปล่าเกิดเอารถเราไปจอดที่ไหนหรือไปขายไปอะไรเราก็ไม่รู้เนาะก็อยากจะไปเห็นอู่เพราะมันตรงนั้นมันไม่ใช่ที่ของเรามันคือศรีราชา มันห่างจากบ้านเราค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยเขาก็อาสาพาไป ความที่เราก็เกรงใจเพราะอะไรรู้ไหมเราเกรงใจตรงที่เขามีลูกน้อย2คนนะครับผมก็ประมาณฮันบินจีโน่โฮโจอะไรประมาณนี้นะครับ ประมาณ 3-4 ขวบได้มั้ง 3-4-5 ขวบประมาณเนี้ย แล้วก็มีน้องผู้หญิงนะครับน้องนิดเป็นแฟนเขาก็เป็นคนอุดรเหมือนกันคุยไปคุยมาก็เป็นคนอุดรจังหวัดเดียวกัน เขาก็มาบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาพาไปอู่พาไปอู่เสร็จปุ๊บ เราก็กะว่าเราอยากจะเรียกรถกลับเองอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เขาก็อาสามาส่งที่นี่จนเรารู้สึกเอาบอกตรงนะ ตอนตั้งแต่ที่นู่นละตอนแรกเราก็รู้สึกว่า จะปลอดภัยไหมจะแบบเราก็กลัวเนาะเรากลัวไปหมดตอนนั้นอะ ปรากฏว่า เขาก็พูดจาดีเขาน่ารักทั้งหมดเลยอะนะครับน้องก็น่ารักแล้วก็ ตัวเล็กก็น่ารักนะครับ ก็เลยโอเคก็ขอบคุณเขาเขาก็เลยมาส่งถึงที่หน้าบ้านเลยจริงๆลงโป๊ะเพราะเขาบอกว่าเคยอยู่แถวนี้ก็เคยอยู่ลงโป๊ะนะครับก็เลยขออนุญาต น้องเขาให้นามบัตรมาตอนนี้ก็มีเบอร์มีอะไรแล้วแล้วก็มีเฟซ มีคอนแทคแล้วนะครับ แล้วก็ขออนุญาตเขาว่าให้น้ำพริกหมูกระจกที่เราขายเอาไปให้น้องไปลองชิมนะครับแล้วก็น้ำหอม1ขวด ก็ไม่รู้จะตอบแทนอะไรเนาะก็ขอบคุณน้องเกียรติกับน้องนิก อีกทีนะครับมากๆขอบคุณมากๆนะครับขออนุญาตไหว้นะครับขออนุญาตไหว้ขอบคุณ ไม่เกี่ยวกับเรื่องอายุสั้นไม่อายุสั้นหรอกเนาะไม่เกี่ยวเนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับน้ำใจในครั้งนี้แล้วก็คาดว่าคงไม่ได้เจอกันแค่นี้หรอก นะครับมีโอกาสอยากจะ เลี้ยงข้าวขอบคุณสักมื้อหนึ่งนะครับไม่รู้จะขอบคุณอะไรนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณอีกครั้งนะครับขอบคุณนะครับขอให้ทุกคนเจอกัลยาณมิตรที่ดีแบบนี้ทุกๆคนนะครับ เราอาจจะไม่เจอในทุกๆวันหรอก แต่วันนี้แบบมีความรู้สึกว่ามันน็อกมันเครียดไปหมดแล้วมันแบบ ไม่คิดว่าจะเจอ แบบนี้อะเรื่องดีๆแบบนี้ ขอบคุณนะครับขอบคุณน้องเกียรติน้องนิดอีกครั้งนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณตัวเล็กด้วยนะครับน้องพอสน้องพีนะครับ ตอนนี้เดินออกมาที่หน้าหมู่บ้านนะครับมารอ รถโบ๊ทนะเรียกโบ๊ทไปเอารถที่ซ่อมเมื่อวานนะครับที่น้องเกียรติกับน้องนิดพาไปซ่อมที่ศรีราชานะอยู่ใกล้ๆกับเจปาร์คศรีราชาแต่ว่าเราไม่มีรถกลับมาเราก็ได้รู้จักกันนะเขาก็มาส่ง แล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณน้องป๊อปนะครับน้องป๊อป ให้ค่ารถ น้องป๊อปให้ค่ารถโบ๊ทเรียกโบ๊ทให้เพื่อที่จะไปเอารถที่ศรีราชาขอบคุณน้องป๊อปด้วยนะครับ ตอนนี้รอรถอยู่นะ รถกำลังมาอีกประมาณ3 นาทีมาถึงนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้างหน้าซอยมีร้านกัญชา นี่กำลังจะเดินเข้าไปในซอยนะเข้าไปที่อู่นะครับ เมื่อวานขอบคุณ น้องเกียรติกับ น้องนิดนะครับมา ส่งที่อู่พามาดูอู่แล้วก็ไปส่งที่บ้านเลย นะครับเพิ่งรู้จักกันแท้ๆเลยนะ น่ารักมากเลยขอบคุณมากๆเลยนะครับไม่คิดว่าจะแบบเจอคนน่ารักน่ารักอย่างนี้เนาะ แล้วก็วันนี้ขอบคุณน้องป๊อปนะครับที่ให้ค่าโดยสารมานะจ๊ะ ถึงแล้วนะครับ โอเคมาเอาเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมตอนนี้ก็อยู่บนรถเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังจะขับกลับบ้านนะครับ ขอบคุณอีกที ขอบคุณแบบอยากขอบคุณหลายๆรอบร้อยๆรอบเลยอะสำหรับน้องเกียรตินะครับแล้วก็น้องนิดนะครับผมที่เพิ่งรู้จักกันเนาะแล้วก็อุตส่าห์ช่วยโอ้โห หลายอย่างเลยทั้งไปส่งบ้านทั้งช่วยเช็คดูช่างเช็คดูความถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็พามาดูที่อู่ด้วยว่าอู่อยู่ตรงไหนนะครับเพราะว่า กันว่าจะแบบว่า มันไม่มีตัวตนไม่มีอู่จริงแล้วแบบลากรถเราไปที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณน้องป๊อปด้วยวันนี้นะให้เงินค่า รถเรียกรถมานะครับเรียกโบ๊ทมาเพื่อที่จะมาเอารถวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับก็คงจะไม่มีเรื่องมีราวอะไรอีกแล้วนะตอนนี้ <laughs> หลายเรื่องเหลือเกินเหนื่อยไปหมดแล้วนะยังไงฝากติดตามด้วยฝากขอบคุณด้วยนะครับสำหรับคนที่อุดหนุนน้ำพริกหมูกระจกมายังไงก็ล็อตใหม่ก็มาแล้วนะตอนนี้ก็จะมาเรื่อยๆนะครับยังไงก็ออเดอร์ได้สั่งได้นะครับขอบคุณมากแล้วก็ล็อตต่อไปนี้ก็กำลังจะทำการส่งนะครับขอบคุณนะครับ